ก่อนก่อนจะให้อาหารนะคะ แกะมันทางไม่ออก แพนกล้องไปด้วยค่ะ พี่นักกล้องคะแพนกล้องไปด้วยค่ะ
어색해질까봐 괜히 단 정말에서 네가 나를 좋아하는 것
ที่เกาะเกร็ดนะคะเป็นแหล่ง
I
นอนอันนี้ก็
내 맘이 너보다 앞서가
เอ้ย thank you
항상 늘 이렇게 곁에 내 옆에 있어줄래? 조금 느리면 뭐 어때? 나 이렇게 기다릴게.
ยังไม่ได้ bye bye ปลาเลยอ่ะ
อ้าวอ้าวทำไมกล้องหน้า ไปกล้องหลัง
คนในนี้ดูได้ไหม
ระวังระวัง
สตรอเบอรี่
อยากได้อะไรอยากได้อะไร อยากกินเปล่าอยากกินเปล่า
อยากกินน้ำผึ้งอ่ะอยากกินน้ำ
ทำไมเราไม่เห็นคอมเมนต์คนอื่นเลยอะ อ๋อเออใช่
เออตอบอะไรโอ้ยคน low tech แสดง
แรม
แล้วเราอ่านไม่ได้เหรอ
นี่คือ
นี่คือบางกอกนี่คือขนมจอนอ
เมีย
กินนัว
ถังแตก
<laughs>
เพราะว่าจะนอน
ไปไปเดินไปกินไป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  คุณจอนอคุณทำอะไรครับ
กำลังซื้อ
อร่อยป่ะ
เผ็ดน้ำตาลเยอะแต่ไม่ได้หวานมาก
อืม
ชาวกล้วยเอ้ยขอกินหน่อย
ฮัลโหล <laughs> น้องไม่มีเงินแล้ว โอ้ยอยากกินมะม่วงอ่ะ ตอนนี้อากาศร้อนมากถึงบ้านสิ เพลงบิ้วมากเลย โอ้ เฮ้ย กินลูกชิ้นป่ะ
อะไรอะไรเหมือนลูกชิ้นมากกว่ากัน ลูกชิ้น นี่คือลูกชิ้น นี่คือลูกชิ้น นี่คือจอนอ พี่คะคนนี้หน้าเหมือนลูกชิ้นไหมคะ
ถึงกับไม่ตอบกันเลยทีเดียว
널 보면 막 그래 I'm in love with you 조금만 더 서둘러줘 우린 할 일이 많은데 늘 이렇게 곁에 내 옆에 있어줄래? 조금 느리면 뭐 어때? 나 이렇게 기다릴게.
เดี๋ยวไปหาของกินแล้ว เอาไหมหาของกินเลยไหม เอาเลยนะ ใช่ เหมือนเอง
ซื้อแบบนี้ใส่ดีกว่าเอ้ยนี่ผ้าหนารถ ฟองเหน่ง
บงเหน่งบงเหน่ง
แต่ว่าที่เพชรบุรีเรียกลูกระเบิด
บงเหน่งไม่ใช่
ติ๋วนี่อะฟองเหน่ง
เอา เอาสีแดงค่ะ
ปกติคนส่วนใหญ่จะชอบกินรสโคลา
เอาป่ะ
ใช่ใช่เข้าไปค่ะ
นี่นี่ดูนี่ดูนี่น่ารักมาก เขาเรียกขนมช่อม่วงอ่ะอันเนี้ยน่ารัก
นกกระเต็นเหรอ
เอ้ยไม่ใช่แล้วอันเนี้ยลิงอุ้มลูกนี่คือปาจิกรอุ้มลูกครับ
ไอ้บ้าไม่ใช่ลิง
처음엔 아무 느낌 없었는데 매일 티격대면서 우리 싫지는 않았나 봐. 가끔 빤히 나를 바라볼 때면 어색해질까봐 괜히 단척만 부렸어.
อยากกินชาวบ๊วย
อยากกินทุกอย่าง
그거 알아. 너보다
ค่ะ
나를 좀 더 좋아하는 것
แต่ละสิบ บาท
Thank you
ไม่มีตังค์อยู่ที่ใคร
ตั้งอยู่นี่เอานี่
ไหนอะ
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
ไหนอะหาไม่เจอ
เฮ้ยอยู่ที่มือ
ชุดลูกพี่คูลมากค่ะ
ชุดหนูทั้งตัวนั่นแหละแต่กางเกงไม่รู้ของปลอมหรือของหนูเนี่ย
แต่รองเท้ากับหมวกของหนูนะ
เหลือชิ้นหนึ่งพี่ปันเลือกยัง ไม่ไม่เป็นไรอ่ะ
ชาเขียวไหม มีใครกินชาเขียวไหมหรือว่าจะเอาช็อกโกแลต
อยากกินอะไร
อยากกินช็อกโกแลตแล้ว
กีวีอ่ากีวีอันอันนู้น
ไหน เอาเค้ก เค้กกีวี
ไม่ชอบกินข้าวหลามเหรอ ข้าวหลามข้าวหลามแบบเหนียวดำอร่อย
ใช่ใช่ใช่จะกินเปล่า
อ่ะกิน
เฮ้ยอยากกินด้วยอ่ะ ขายเป็น สีชม
อร่อยเปล่า
บอกเลยว่าครัวคุณไข่ทำอร่อยกว่า
โอ้โหเจนนิดเจนนิดเมื่อคืนเราคุยกันยังไงนะเมื่อคืนเราคุยกันยังไงนะเรื่องครัวคุณไข่พี่มุกอะ
เดี๋ยว
เมื่อกี้พี่มุกบอกว่าบอกเลยครัวคุณไข่ทำอร่อยกว่าเอาเปล่า
สตรอเบอรี่หายแล้ว
มวยไทยจอนอเอาเปล่าจอนอ เอาเปล่า เอาไปต่อยมวยกับพี่ปัน
ถ้าจะต้องเอาไปปั้น นี่อ่ะเป็น นี่เก่งปั้นนะปั้นน้ำเป็นตัว
อุ้ย เอ็งเคยปั้นแล้วไม่ใช่เหรอ เนี่ยเอามุกมาจากข้างหน้าใช่ไหมจอนอ ไม่แต่ว่าเจนนิสเคยทำแล้วนี่ที่ฉันไปใช่ป่ะ
ใช่แล้ว
เป็นไฟ แปลว่าคนฝรั่งเศสเป็นคนทอดนะคะ ใช่ป่ะ แล้วถ้า <laughs> ถ้าหนูเป็นคนทอดก็จะเป็นไทยฟรายใช่ไหม มาโฮมมาเฮอ แต่เรารู้เจนิสอยากทำไป
ก็ทำไปแล้วนะ
ทำอีกไหนวอนรุ่นพี่ช่วย
ไม่รู้ว่ามันจะเป็นดินแบบเดียวกันเปล่าวะดินเหนียวเพราะว่าของที่ญี่ปุ่นมันดูเหลวกว่านี้มันแบบว่า
กล่าวหน่อย อืม
งงแงกงแงก
ทำยากไหมคะ
ยากไหม
ทำให้สมดุลกันยากเพราะว่าพอโดนนิดนึงแล้วมันก็จะเป๋ไปข้างนึง
อืมนี่ไม่ใช่กระถาดปั้นดินเผาแต่มันคือ พามาแกะ
แม่แผ่น
หรือนี่ไม่ใช่กระถาดปั้นดินเผาแต่มันคือโต๊ะจีน
แกเนี่ยแหละจะเลอะ
ไม่เป็นไร ขอทำเองค่ะทำเองเป็นไงล่ะโถเอ้ย
ไปทำไหมไปทำไหมปัน
ไม่ทำ
ก็ได้มาเจอกันในวงนะคะ ก็เหมือนไม่ก็คือออนกับตาหวานก็ได้มาเจอกันในวงใช่ไหมคะ ก็เหมือนปันกับเจนิสที่ได้เข้ามาเจอ ชงมาชงกลับไม่โกงนะชงมาชงกลับไม่โกง
สงสารโมบายของหนูด้วย ไม่ต่อจะยืนอยู่ไหนดีพี่ อยู่ในใจพี่นี่แหละเนาะ
ขอโทษนะคะเห็นสายตาเจนิสเมื่อกี้ไหมคะ
นี่ก็แล้วแต่วันนะคะ แต่ส่วนใหญ่จะขี้เกียจแล้วเน้นใส่แล้วนั่งสบายมากกว่าค่ะ
เช่นเช่นวันที่ไปเกาะเกร็ดวันนั้นใช่ไหมคะ
วันที่ไปเกาะเกร็ดใส่อะไรคะ
กางเกงใครก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะหยิบมาแล้วก็เสื้อใคร
ชุดหนูทั้งตัวน่ะแหละชุดหนูทั้งตัวน่ะแหละ
อ่าคือเมื่อคืนก่อนที่ไปเกาะเกร็ดคุณนอนด้วยกันใช่ไหมคะ
เอ้ยมีอะไรจะอย่าลืมเอาเสื้อมาคืนนะ
네가 나를 좋아하는 거 다 알아. 근데 그거 알아? 너보다 내가 너를 좀 더 좋아하는 것 같아. I mean 네 내 맘이 너보다 앞서가.